มาส่งเสบียง เสบียงว่าแนวกินได้น้ำ เดี๋ยวรอรอถังน้ำแข็งเดี๋ยวเขามาส่งสักครู่ นะแต่ว่าไปซื้อน้ำมาก่อนอะไรนะ คนละยี่สิบ ถ้าให้พิเศษคนละเก้าบาท
ให้สิบห้า
ไม่ได้ยี่สิบเท่านั้น
ให้สิบ
เอาอะไรวะต่อรองด้วยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำแข็งนะครับแต่ว่าน้ำจะเดียวเนาะแล้ว
อันนี้จากใครคะพี่หนุ่ม
จากบอส
อ๋อบอสของเรา support นะคะ
ใช่ของบอสของบอส
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่บอสบิ๊กดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ว้าวขอบคุณบอสด้วยนะคะมีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มนะคะที่อยู่ในลังนะคะขอบคุณบอสนะคะที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ส้มเกล็ดหิมะ
น้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะขอบคุณบอสบิ๊กนะคะที่เมตตานะคะ support พวกเราค่ะนี่มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนค่ะ น้ำส้มจากใครคะป้าป๋า
ลืมคือกัน
เออขอบคุณ ฟู๊ดซัพพอร์ต
จากพ่อป๋า
ขอบคุณ ฟู๊ดซัพพอร์ต จากแม่แม่โตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ
ไอ้นิกกี้
วันนี้มีน้ำส้มเกล็ดหิมะด้วยเยอะมาก เอาไปกินเพิ่มความสดชื่นนะคะ ก่อนซ้อม
โอเคค่ะหนูไปเติมพลังก่อนนะคะเติมพลัง
ใช่
หยิบเลยค่ะมีน้ำเปล่าด้วยนะคะน้ำเปล่าจาก
ม
บอสบิ๊กของเราพ่อบิ๊กนะคะเมตตาเด็กๆขอบคุณค่ะ
ี
มาแล้วมาแล้วบรรยากาศที่แม่แม่รอคอยนะคะมันบรรยากาศที่แม่แม่คิดถึงนะคะได้กลับมาแล้วนี่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ น้องๆกำลังรับประทานอาหารนะคะจากฟู้ดซัพพอร์ตแม่แม่พี่ๆทุกๆคนที่เมตตา อ่าให้พวกเราทานวันนี้นะคะในวันซ้อมจริงซ้อมใหญ่นะคะ ตอนนี้ทีมเบื้องหลังทีมเวทีนะคะก็มาถึงแล้ว กำลังตั้งนะคะตั้งเวที ถ่ายคลิปค่ะพี่ลง โอเคค่ะ
มาครับ มาครับ มาพี่ครับ พี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วไหมอุ้ย เอ่อ อันขายยังครับนี่ขายยังครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่
หน่วยจักบาทครับ
เอ่อกันเองนะจ๊ะกันเอง
กันเองครับกันเอง
ฟรี
ว้าว พี่นะครับมานี่พี่นะครับ ขอบคุณนะครับครับผมควรสปอร์ต
ตกใจหมด
เอาพี่เส้นยังไงครับเส้นเล็กครับเส้นมี่ป่ะ เอาตั้งแค่เดียว เอาเส้นมี่ครับ
ศิลปินดังของเรามาถึงแล้วนะคะนี่น้องสกายน้องเอ่อก้องวายุคุณครูแน็กนะคะ
อ่าไม่ใช่ดังไม่ใช่ดังด้านเพลงนะครับ ผมพวกผมนะ ใช่ครับ อี พี นี้อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ ดังได้ก็ดับได้นะครับ จะรอดูว่าใครจะดับนะครับ ตอนนี้แป้งก็จะไม่เข้าหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่านอนดึกมากนอนแปดโมงเช้า มาพี่น้องมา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 
ขอบคุณ
หอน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 
ขอบคุณ ฟู้ดซัพพอร์ตนะคะแม่แม่น้องๆศิลปินก็ทยอยมาถึงแล้วนะคะได้ได้ทานอาหารจากแม่แม่พี่ๆทุกคนนะคะนี่ขอบคุณนะคะ
เอาเลือกครับไอ้ไก่หลายๆเดี๋ยวผมมีผักบ่
เดี๋ยวให้น้องๆทานอาหารเติมพลังกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่มาแล้วนะคะ ศิลปินของเราคนแรกคุณแน็กมาถึงแล้วนะคะนี่
สวัสดีครับพี่น้อง มาหอดไปจากได้ผมยังรู้ๆมาหาของกินก่อนเลยนะเพื่อน
ค่ะค่ะทานทานอาหารก่อนนะคะ เติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการแสดง
ครับทุกคนนี่ครับ ฟู๊ดซัพพอร์ตนะครับโอ้หลากหลายมากๆเลยครับเพราะว่าจะเป็นนี้นะครับผมนะครับผม
นี่
ฟู๊ดซัพพอร์ตจากบ้านพลังรัก พี วาย บี ครับน้ำเสากล้วยพี่น้องผลไม้ลากไม้ก็มีครับคุณก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็มีครับพี่น้องมื้อนี้ลูกๆโตเกียวมิวสิกไม่อดแน่นอนครับวันนี้ใครมาซ้อมนะครับนี่เห็นไหม
ถ่ายลงไอจีแล้วไอ้ถ่ายลงเฟซบุ๊กแล้ว
สวัสดีครูบิกกี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ
คุณแม่ทานไหมคะ
พี่เอฮ่องกง
เอาเส้นอะไร
มาฮักบอสซิ
เอาเส้นหมี่มีหมี่
ค่ะ
คือกินอ่ะ
ขาวไหมครับ
จะดับเบิลดับเบิลถ้าเกิดคอเหลือเยอะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
เกาเหลาเข้ามาใส่ผักลูกเนาะเกาเหลาไม่
เต้าเหลืองแล้วไม่เคยคิด
ก็จะขาเจ็บ
อร่อยไหมคะ เฮ้ยเฮ้ยทานแล้วมีพลังพี่กีพี่กีทานแล้วมีพลังเลยนี่นี่ เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
กำลังกินทับเต้นนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากมายครับผม กินจนหมดครับเหลือแต่กระดูกเลยครับงานนี้
โอเค จะได้มีพลังซ้อมนะคะ
อร่อยมากครับ ครับผม คิดพักเต้นให้กันกับน้องๆ
อร่อยไหมคะพี่เวฟ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับกระดูกไม่เหลือ
อร่อยไหมคะ
เลิศมากค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะพี่การสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่การขึ้นไลฟ์แล้วเอ่อเครื่องมันตัดก็เลยถ่ายคลิปเอานะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อร่อยไหมคะขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวยมาก
ฟู้ดซัพพอร์ตจากแม่แม่พี่ๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะ น้องๆทางนี้ล่ะคะเป็นไงบ้าง
ว่างเนี่ยเอาละพ่อมากันบัว
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
บรรยากาศตอนนี้นะคะ คุณครูบิกกี้ศิลปินน้องครูแน็กก็มาถึงแล้วน้องๆแดนเซอร์นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะกำลังรับประทานอาหารจาก ฟู๊ดซัพพอร์ตแม่ๆพี่ๆทุกๆคนก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการแสดงทำการซ้อมนะคะ ในตอนดังได้ก็ดับได้นะคะแม่ๆรับชมผ่าน อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรรอพวกเราได้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้แม่ๆชมอีกเรื่อยๆนะคะแม่ๆขอบคุณค่ะ
ใครเอาเส้นอะไรบอกนะลูก
เดี๋ยวรอคิวยาวๆก่อนแม่
รอคิวยาวๆแมนแมนได้ได้
เราไว้สามสิบเขียวไก่ก่อนนะคะ แมน สามสิบไปก่อน
เส้นหมี่ของใครคะเส้นหมี่ ไม่เอาน้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่แม่แม่ๆในเพจหน่อยเร็ว พี่การเอาเครื่องนี้เหรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระวังเลย
อุ้ย
สวยมากแต่ไม่
แม่บ่เห็นเลยพี่เอาแสงขึ้นในบอ
ของหนูค่ะจ้ะเส้นเล็กของหนู สวยมาก ยิ้มหน่อย
ใครไม่เอานั่งบอกนะลูกใครไม่เอานั่งบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สถานที่ซ้อมของเรานะคะ เป็นสำนักงาน นครอีสานนครศิลป์นะคะแม่ อีสานนครศิลป์สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณ ฟู๊ดซัพพอร์ตจากแม่ๆนะคะ ที่เมตตาเด็กๆทุกๆคนในโตเกียวมิวสิคนะคะในวันซ้อมนี้ เด็กๆทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
คนไม่ได้
น้องๆแดนเซอร์มาถึงแล้ว
นี่มันเกิดจากอะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ มีมีของใครกันบ้างนะคะ
รับประทานมากค่ะคุณแม่
แม่ของหนูมีขาว
เสียหน้าเราไม่
ฟู๊ดซัพพอร์ตก๋วยเตี๋ยวนะคะแม่
เราไม่ยอม
จากพี่เอฮ่องกงแม่ฮักบอสบิ๊กนะคะ
เอาไหมแม่
นะคะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยววันซ้อมหนึ่งร้อยชาม วันจริงหนึ่งร้อยชามนะคะ ขอบคุณพี่เอฮ่องกงแม่ฮักบอสบิ๊กด้วยนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆมาถึงปุ๊บก็มาเลยค่ะ
เลย
มาเลยนะคะ ทานเลยค่ะ ทานเลยนะคะ มาถึงแล้วก็ทานกันก่อนเลย
หน้าแบบ everyday แบบ
แล้วก็จะเป็นผลไม้ อันนี้ผลไม้ของพี่แตงใช่ไหมคะ อันนี้ผลไม้ของพี่แตงขอบคุณพี่แตงด้วยนะคะ
อาจจะใช้เบ
แล้วก็จะมี ฟู๊ดซัพพอร์ตจากบ้านพลังรัก พี วาย บี น้ำเฉาก๊วยวันช้อวันซ้อมหนึ่งร้อยแก้ว วันจริงหนึ่งร้อยแก้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ
อะไรไม่ตู เลิศเลิศเลิศจะได้ฝากน้ำแดง แล้วแล้วแล้วยูทูบนะ
มีเฉาก๊วย มีเฉาก๊วยด้วยนะคะ ขอบคุณ ฟู๊ดซัพพอร์ตจากบ้านพลังรัก พี วาย บี ด้วยนะคะ น้ำเฉาก๊วยค่ะ
ไม่ได้กินเลยค่ะ เพราะว่า
ไม่มีน้ำแข็งไหมอีกไหม
ต่อมาก็จะเป็น ฟู๊ดซัพพอร์ต วันที่เจ็ดวันซ้อมกลุ่มปิดนะคะ กับข้าวสี่อย่างพร้อมของหวานลอดช่องรวมมิตร support โดยพี่สุอเมริอเมริกา พี่ขวัญฤดี พี่เจนเกาหลี เพจบักเปียกซีเฮส พี่แบมแบม แม่จอยเดนมาร์ก พี่อุไรนะคะดีลงานโดยเพจมักป้อยมักม่วนนะคะนี่ มาชม กับข้าวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ
อื
มีกับข้าวนี่อันนี้
ม พะแนงบอกเขาเป็น
แกงพะแนงค่ะ
อืม
ก็มีข้าวสวย
อันนี้ปลาทอด
อันนี้ปลาทอด
แกะได้เลยได้นี่
อร่อยมากค่ะ
อันนี้ยำ
อันนี้ยำแยกแยกน้ำมาให้
อืม อันนี้เครื่องเคียงผัก
ก็ น้ำพริก
ของใครคะเส้นหมี่
อันนี้
นี่
อันนี้
ของน่ากินก็ชุดนี้ไงชุดน้ำพริก
อ๋อ
เออ
ไข่เจียวไข่เจียว
มากินนะนี่ ถ้วยยุ่ใส่วะ
อืมใช่ใช่กินได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณฟู้ดซัพพอร์ตจาก พี่ๆด้วยนะคะนี่รายชื่อตามนี้เลยค่ะแล้วก็มีน้ำหวานด้วยนะคะนี่
เอาถ้วยเพิ่นบ่ได้ออกมาบอกว่า
มีน้ำหวานแล้วก็มีของหวานด้วยนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ
โยนโยนให้เอื่อยบ่ได้
ขนมหวานนะคะนี่
โอ้นี่ถ้วยนี้อยู่
อีน้ำส้มอยู่ใส่
นี่ค่ะ ตอนนี้ทีมเด็กๆแดนเซอร์นะคะมาถึงแล้วนะคะก็
โทรหาพ่อใหญ่หนุ่ม
อ๋ออยู่รถพี่หนุ่มเหรอ
มุ่งหน้ามาที่ฟู้ดซัพพอร์ตก่อนเลยค่ะ
อยู่บนรถ สีดำ
นะคะแล้วก็มีพี่ๆทีมงานตั้งเวทีนะคะก็ได้รับประทานด้วยนะคะ ตอนนี้น้องๆศิลปินยังมาไม่ถึงนะคะน่าทานมากเลยสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ พี่ขึ้นเหรอ
กลับมาแล้ว ขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้โทรศัพท์ร้อนนะครับผม
เออเออเออมันเหลืออยู่
น้องเอง
อืม
น้องให้แม่แม่เข้าน้องน้องมา
ป๊าดโถ ไงกุ๊บเลยกล่องไว้อยู่
เส้นหมี่ของใครคะ
ขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้สัญญาณขัดของนะครับผมโทรศัพท์ห่อนนะครับ เดี๋ยวคุยกับพี่กันต่อนะครับส่งต่อให้พี่กันนะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
จับจับข้างล่างมันถึงจะถ้าจับกลางๆมันหิดอันนี้แพร่เลย
มา โอเคค่ะ ขอโทษแม่ๆด้วยนะคะเมื่อกี้เครื่องร้อนค่ะเครื่องร้อนก็เลยตัดไปนะคะ
ต้องบอกเมียน้องพัดลม
ต่อค่ะมาต่อค่ะเครื่องร้อนมากๆเลย สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆพี่ๆทุกคนนะคะ
อันนี้น่ากิน
บรรยากาศกลับมาแล้วค่ะบรรยากาศที่แม่ๆคิดถึงนะคะกลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะคะตอนนี้น้องๆแดนเซอร์ของเรามาถึงแล้วก็มุ่งหน้ามาที่ food support ของแม่ๆนะคะ ของแม่ๆที่ support เราวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องๆเริ่มมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้วจ้า
อืม
สวัสดีค่ะน้องเฟื่องกลับมาแล้วไปปรุง
วันนี้นะคะเป็นวันซ้อมใหญ่ของพวกเรานะคะตอนอ่า
เตี๋ยวมา
ดังได้ก็ดับได้นะคะเราจะรับชมใน
มีแกมามาหอดตั้งแต่บ่ายสอง
อีพีที่เก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะโกดังที่เคยซ้อมใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ค่ะน้องแก้มตุ๋ย
เป็นสำนักงานของอีสานนครศิลป์นะคะแม่ อีสานนครศิลป์จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกคนนะคะคือการพาชมบรรยากาศนะคะ
คนจะเห็นกันห้าบางคนเอาหลายน้ำมันสิยัง
ชมบรรยากาศ
แม่ น้ำยำนี่เทใส่โหลดเนาะเพราะมันบ่อันเต็มแก้วมันบ่อืดดอก
เสียงเบาไม่ได้ยินค่ะ
เพราะว่าขันเขาตักเองหนูย่านน้ำยำมันบ่ยั้งแหม
เดี๋ยวเร่งเสียงขึ้นนะคะ
เขามาวางไว้แล้วไอ้นี่เลยนะ
โอ้สุดแล้ว
ปิดดากกันนี่มันไหวแล้วปะปิดไม้มันไหว
เออนี่นี่นี่กี่เห็นบ่
เสียงเบา ได้ยินไหมคะแม่ได้ยินชัดเจนไหมคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนเลยนะ
ต้องรอสักครู่นะครับโทรศัพท์
คะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ภาพเสียงชัดเจนไหม
ต้องรออันนี้จังหน่อย
นะคะ
ก็ต้องรอมันเสร็จระบบขึ้นมาสักหน่อย
บ่แม่นล่ะมันเป็นเบิด มันเป็นเบิด
ขอบคุณ ฟู๊ดซัพพอร์ตจากแม่แม่ๆนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยววันซ้อมจริงนะคะ วันซ้อมใหญ่วันนี้ พี่เอฮ่องกงพี่เอพี่เอฮ่องกงแม่ฮักบอสบิ๊กค่ะ นี่ วันซ้อมหนึ่งร้อยชาม วันจริงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยชามนะคะ
มากันอยู่
น่าทานมากๆเลยค่ะ พี่นิกกี้คะวันแสดงจริงเราก็จะแสดงที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ที่เดียวกันเลยค่ะแม่ๆนะคะ เป็นเอ่อสำนักงานอีสานนครศิลป์นะคะ ซ้อมที่นี่แสดงจริงที่นี่นะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวมามาค่ะมาค่ะก๋วยเตี๋ยวจากพี่เอฮ่องกงแม่ฮักบอสบิ๊กจ้า
ได้เอาน้ำส้มไปใส่
ผลไม้จากพี่แตงนะคะ แล้วก็ ฟู้ดซัพพอร์ตจากบ้านพลังรัก พี วาย บี น้ำเฉาก๊วยนะคะ น้ำเฉาก๊วยวันซ้อมหนึ่งร้อยแก้ว วันจริงอีกหนึ่งร้อยแก้วค่ะ โอ้โห เยอะมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ได้ยินว่าเดี๋ยวจะมามาอีกเรื่อย
ขอบคุณน้ำส้มจากพี่ พี่ยังก่อน
ๆ เสียงเบาใช่ไหมคะแม่ เดี๋ยวจะเพิ่มเสียงขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ
บอกบอกเพื่อนเพิ่มเสียงของเพื่อนหน่อยแม่
นี่กับข้าวก็มีนะคะ เป็นกับข้าว ฟู้ดซัพพอร์ตกับข้าวสี่อย่างนะคะ แล้วก็ของหวานลอดช่องรวมมิตร support โดยพี่สุอเมริกา พี่ขวัญฤดี พี่เจนเกาหลี เพจบักเปียกซีเฮส พี่แบมแบม แม่จอยเดนมาร์ก พี่อุไรนะคะดีลงานโดยเพจมักป้อยมักม่วนนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อนี่นะคะ
แล้วก็ขอบคุณน้ำส้มจากพี่แฟนต้านะครับ เอฟ ซี พลังเงียบที่ไม่เงียบนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สองลังนะครับมือนี้สองลังพรุ่งนี้ก็อีกสองลังนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
แต่น้ำส้มเลยค่ะ
อยู่ถึงรถน้ำพยนุ่มพยนุ่มอยู่ใส่บุ
น่าทานมาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้น้อง ๆ ตอนนี้น้องๆแดนเซอร์ของเรามามาถึงหมดแล้วนะคะ